ได้ไหมเนี่ยเพลง เป็นเล่นเพลงอะไร
จ๋า
คือไม่มีใครร้องด้วยได้ใช่ไหม
ถ้าอยากเล่นเพลงร้องต้องหาคอร์ดมาให้อ่ะ
อ๋อ
อืม
รอหนังสือเพลงอยู่นะคะ แวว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  รู้เธอที่มีฉัน อยู่ตรงนั้นเสมอที่เล็กๆในใจ เคยนานนานมันจะไม่เปลี่ยนไป ที่เธอ เหลือใครเหรอ แล้วใครสักคน เมื่อต้องคิดคำนึงถึงเหตุผล ที่คน ที่เธอต้องการ กลายไปตาม หัวใจ มารักเขาให้นา นาน คนที่ดี นั้นจะคือตัวฉัน แต่ดีก็รักอยู่นะ เป็นอย่างนี้ เพลงอะไรอ่ะพี่แม็ก ดูแต่มือซ้ายเนาะมือขวานี่เล่นคล่องเหรอคะมือซ้ายต้องดูเหรอ เหรอ งง
คือดูดูในมือซ้าย
เออเห็นพี่แม็กดูแต่มือซ้ายไง มือขวาเหมือนแบบ ไม่ได้สนใจอะคือเหมือนแบบเล่นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
เฮ้ยเหมือนเหมือนกับว่าแต่ก่อนแม่เล่นเรียนเรียนโทมันเน้นมือขวามั้งแต่มือซ้ายก็เลยแบบไม่ค่อยชินต้องคอยเดินดูตาม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่คือลองพยายามลองเดินแบบเปียโนหรือเปล่า
ฮะ
นี่ก็มันคือการเดินแบบเปียโนป่ะ
มันมันก็มันก็ใช่แหละแต่หนูก็ไม่รู้มันมีวิธีอะไรเยอะแค่ไหนไง
อ๋อ
เออ
นะฮะ
เพราะหนูปกติถ้าเล่นถ้าเล่นเปียโนส่วนใหญ่มันเหมือนเล่นแค่คอร์ดแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วิธี แล้วใครสักคน เมื่อกี้พี่แม็กเล่นเพลงอะไรรู้ไหมปล่อยไปตามหัวใจนั่งนั่งร้องตามใหญ่
เธอจะเจอคนที่ดี
อะไร ปล่อยไปตามหัวใจรอบสอง
อ่ามามามา เอาเริ่มใหม่เลย ฮุกเลยนะ
ก็ปล่อยไปตามหัวใจ เลือกรักใครสักคน ไม่ต้องคิด คำนึงถึงเหตุผล หน้าหน้าแหกแหก และรักเขาไว้นานนาน
นี่
นะ
เมื่อกี้ฮาริกิไปไหนมา
อะไรนะ
ฮาริกิไปไหนมาเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาไปล้างหน้า จริง
<laughs> ตะลุมบุมบุมแม่เนื้อนุ่มบัวบา
ทำอะไรกันล่ะ
มีเกมเล่นนะเล่นเกม
เป็นแบบนี้
เหลือเวลาอีกสามชั่วโมงนะครับ
ทำอะไรครับ
จริงเหรอรู้ได้
นอนครับ
ประมาณสามชั่วโมงใช่ไหม
เหรอ
ประมาณนะครับ
เออก็นอนไปเถอะ
ประมาณ
เออตัวเอง
กางเกง
น้ำอ่ะ น้ำเปล่าอ่ะ อย่างที่ครูเขาบอกว่าเออถ้ากิน
Why do birds
ถ้ากินเสร็จแล้วอะ
ใช่ไหม
ไม่ฉันไม่รู้เล่นมั่วเหรอ
หรือว่าพวกคือเขาหน้าเนี่ยเออเอา
คล้ายๆกันเหรอ
กิดเอาปากกาไว้ข้างบน พอหยิบปุ๊บเขียนชื่อเลย
ไหนอะครับ
เนี่ย
คือไม่จัดของเลยมั้ยไม่จัดของเลย
อย่างกิดเขียนมันเอาวางไว้ใน ห้องแล้ว
Just like me, you long to be close to you.
เนี่ย ถึงว่า
ใส่
เนี่ยบนเนี้ย
ถ้าหน้าแหกเราไม่ขำนะเนี่ย
เนี่ยบนเนี้ยมันจะมี เดี๋ยวเผลอซุกไว้ตรงไหนเวลา
อ๋อโอเคครับ
น้ำเปล่าอ่ะ
โอเคครับ
เขียนชื่อเลย
อยากกินน้ำเขียว น้ำเขียวน้ำเขียว
น้ำเขียว
น้ำเขียว มิลินดาน้ำเขียวน้ำเขียวนะ กินน้ำเขียว
มีเป๊ปซี่กรีนกินไปก่อนอร่อยนะ
เราไปวิ่งรอบหนึ่งแล้วก่อนเข้าไปอาบน้ำนะคะ
ตอนนี้เลยเหรอ
เผื่อจะได้ร้อนบ้าง อะไรมาบามนะ
เรามีเรามี
มันปากแตก
อุ้ย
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 อีก
ไอ้ตรงนั้นอย่าไปนั่งของเขานะพี่
กีด ไอ้
ไม่ไม่ไม่
กิต
กีดไอ้
ไม่ไม่ไม่
ตรง
กีดของพังแล้วไอ้กีด
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันมันเป็นแบบดูดิมัน
อ๋
อ๋อ
เป็นแบบมันนั่งได้มันเอนได้
อ อ๋อ
แล้วมันแล้วมันเอนได้หมดเลยเหรอ
จริงเหรอ
เพราะมันเป็นช้อนๆเนี่ยมันเป็น
อ๋อ
อ๋อมันเป็น curve
เวอร์กีด
เคยไปว่าอะไรครับ
ไม่ทราบค่ะ
เคิร์ฟแปลว่าร้านแถวแถว
อ่ะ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 แผล
แคทแทนแทน
แทบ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 
เนาะตรงนู้นก็อย่าไปนั่งของเขานะไอ้ที่พับๆสีแดง
เดี๋ยว
ไหนอะไร
ไอ้แดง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 ที่ม้วนเข้าม้วนออกได้อ่ะ
ตรงนู้นน่ะไอ้ที่มัน เออ
เห็นยัง
ไม่เห็น
เห็นยังไหว้ยัง
ไม่ได้ดูหรอก
ไหว้ยังไปไหว้ป่ะไปเราไปเราไปไหว้พานี้ไปไหว้ไป
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไปเคารพสักการะเก้าอี้ก่อน
ของไฮของไฮไง
ถูก
ไม่เคยเห็นของไฮไฮไง
อ่ะอ่ะอ่ะคุกเข่า
ทำไงอ่ะ
คำนับอันนี้นี่นี่นี่ดู
อ๋อนี่นั่งนั่งได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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 อ่ะมานี่
โอ้มันจะหักไหมมันจะหักไหมโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้
โอ๊ยไม่
อันนี้นี่มาไหว้ไหว้ยัง
อุ้ยอุ้ยสนุกอ่ะ
ไหว้ยังไหว้ยัง
อันนี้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 คืออะไร
เฮ้ย
เป็ด
อ่ะ
เออ
โอ้ย
เล่นเกมเล่นเกม
ขอบคุณ
เปิดแผ่นป้ายกันดีกว่า
<laughs> กรีดกรีดอย่างนี้หนุกมากเลยอ่ะ
เปิดแผ่นป้าย
เออ
เปิดแผ่นป้าย
วิส้มเขาทำดีนะเขาทำเหมือนเป็นของเล่นคลายเครียดเนาะรู้สึกป่ะ
ถูก
อืม
อ่ะ
ถ้าเป็นเตียงไปเลยก็ดีนะ
<laughs> เออหนุกมาก
แอปเปิลมิไนเซอร์
มันไม่ได้ช่วยครับ
เออ นี่นี่เอาขาล็อกไว้ขาล็อกไว้
นี่ไง ขาละไว้
ฮึบ
นี่
กินเล่นนี่
มีต้องออกกำลังกายใหม่แต่ถ้าขาสั้นเนี่ย
ยันออก
เดี๋ยวนั่งอ่ะมานั่งนี่
กล้าเปล่า
อ๋อลุกขึ้นมา
กล้าเปล่าอุ้ยลื่นลื่นลื่นอันนี้ลื่น
ก่อนนอนใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมีคนมาเขียนให้เราเต็มเลย
ก่อนนอนใช่ไหม อ่ะ
เอานะนับก่อนนะไม่ไปเลยนะ
อันหนึ่งสองสาม
สองสาม ไอ้ อุ้ยกิ๊กไอ้กิ๊กยังไม่ติดยังไม่ติดยังไม่ติดเลยยังไม่ติด ติดแล้ว ไม่ไหว
อะไร อะไรอะไร
นะ เอายัง
นับนับให้เขานับ
นะ หนึ่งสองสาม โอ๊ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยเหนื่อย ร้าวร้าวปวดร้าว
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
อ้าวเราไปไหนก็ได้นะเนี่ย ฮัลโหล อันนี้เขาจะโทรหาใครวะน่ะ จะคุยกับใครครับ
หาสายไม่เจอ
ยกลอย ยกลอย
ถ้าพื้นบ้านเขาเป็นรอยเนี่ย
ไม่เป็นหรอกบ้านเขาดี
ไม่ต้องเอาสองอันต่อกันอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้อย่างนี้ร่วงเลยนะ
อ่ะ
เย้ เย้เย้
เฮ้ยเดี๋ยวมันตกนะ
เบรกเบรกด้วย เล่นอะไรเบรกด้วย เออมันดีว่ะ สนุก ถ้าหัวแตกนะจะขำนะ หัวแตกจะขำนะ
เฮ้ยอันนี้เขาเป็นเป็นไฟนี่นา
อะไรอ่ะ
เนี่ย ถ้าปิดแล้วมัน เฮ้ย
ได้ดิเป็นโคมไฟเหรอ
เขียนเล่นวะ มา
เขียนเลย
พี่บาพรที่จิตนัฐกาอะไรนะ
หลบหลบทันหลบทัน หลบทัน
มาแล้วมาแล้ว
มัน อันนี้เหรอมันสีเทียนเหรอ
รู้เลยว่าใครเขียน
ใครคุณจะซ่อนเหรอ
ไม่ใช่ นุ่งนี่ง่ายภาษาจีน
รู้แล้ว ไม่ลอกหรอก
เขียนว่าอะไรดี วาดรูปวาดรูปวาดรูป วาดรูปนี้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าดีๆนะคนเขาหน้าตาดีนะ
ว่าไงนะ
ฟืบ <laughs> หัวแห้วหัวแห้วโอเค โอ้เกตโอ้ อุ้ย ใช่เลยอุ้ยอุ้ย
ใช่
yes <laughs> หน้าด้วย เอ
มันต้องเข้มกว่านี้
อ ต้องเน้นเนี่ย หน้าหน้าเรียวขนาดนี้เลยเหรออันนี้นี่อะไรอ่ะอันนี้นี่อะไร
มันลบได้ป่ะมันลบมันต้องเอาอะไรลบกระดาษ
โอ้
อ่ะเซ็นเซ็นเซ็นกำกับว่าอีกอีกอ่ะ เขานั่งไขว่ห้างเล่นด้วยนะ อีกเหรอ
อีก อ๋อเราหมุนเก็บว้าบ
ไม่ไม่ไม่
ฟืบอ๋อเฮ้ยฟืบฟืบ
ไหมอ่ะ
อะไรฮะ
นี่คน คนหรือปลาลักเล่
ไหน ฮึบฮึบ อู้ อู้อู้
นี่ไงมันอีกเปล่า
อุ้ย
ดูดิ
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องคิดคำ
ผมหน้า
หนึ่ง
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
ม้าหน้าเหลี่ยมๆอืมเขาวันนี้เขาไม่ได้ผมหน้าม้านะ
มาจากใช่ป่ะอีกป่ะ
เออใช่ใช่
แต่หน้าเหลี่ยมๆใช่ไหม